สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาท่านที่เกิดเมถุน หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอก็ตรวจเช็คจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่เรือนมองและไพ่ทารอตนี้นะคะ ไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ ที่เรามาดูดวงกัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงของท่านแล้วนี้ คือท่านจะมีโชคหรือท่านจะโชคดีในเรื่องการเงินการทอง จะมีโชคลาภในการเงินสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านนี้ เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ ในช่วงเดือนใด เอ้ย โทษที ในช่วง วันใดวันหนึ่งนะคะ ในภายในเดือนตุลาคมนี่แหละ อ่า ก็คือจะบังเกิดความมีโชคลาภนะคะ บางคนก็มีโชคลาภจากช่องทางนั้น บางคนก็มีโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ท่านก็โชคดีในเรื่องการเงิน ที่เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องการงานแล้วด้านธุรกิจการงานที่ท่านทำอยู่นี้ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีที่มั่นคงนะคะ ไม่มีปัญหาไม่สั่นคลอนไม่อะไร ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานรับราชการหรือทำงานบริษัทห้างอันใด ธุรกิจการงานดีมั่นคง นะคะ แต่ทีนี้ งานมันดีมันมั่นคง แต่ถ้าว่าดวงของท่านในช่วง ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลานี้ ตัวท่านเองมีปัญหาปัญหานั่นก็คือ ตัวท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านเหนื่อย เหนื่อยกับการงาน เพราะว่าท่านได้ทำงานหนักในช่วงนี้ ในครึ่งเดือนแรก งานมันจะหนักมาก หรือบางทีท่านก็ต้องมารับผิดชอบ กับงานจากคนอื่น แล้วทำให้ท่านมีงานเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วท่านก็ ก็ต้องเร่ง เร่งทำงาน เร่งทำงานเพื่อให้มันได้เสร็จไวๆอะไรอย่างนี้ ดังนั้น มันก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะ พักผ่อน นะคะ มันก็ อ่ามันต้องทุ่มเทให้กับการงานอย่างมากๆในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามขอให้ท่านนี้อดทนอดกลั้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าความอดทนอดทนนี้ต่อในช่วงครึ่งเดือนหลังน่ะ การงานมันก็จะดีแล้วก็จะเห็นผล ผลตอบแทนที่ท่านเหน็ดเหนื่อยมามากๆนั่นแหละ มันจะสร้างให้ท่านนี้ได้ปลื้มใจปลื้มอกปลื้มใจ เพราะช่วงครึ่งเอ่อครึ่งเดือนแรกนั้น ท่านยังยังต้องการ สร้างผลงานในการงาน ดังนั้นท่านก็เลยต้องเร่งตัวเองให้มากๆก็มีเวลาพักผ่อนน้อยอะไรนี้ แต่ผลตอบแทนมันสูงนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ จะมีผู้คน หลั่งไหลมารับใช้บริการท่านมากมายเลย ดังนั้น ท่านก็ต้องอดทน ในการทำงาน เหนื่อยก็ต้องยอมทนนะคะ ต้องเหนื่อยก็ต้องยอมเพื่อผลข้างหน้า ผลตอบแทนข้างหน้ามันคุ้มค่านะคะ ดังนั้นช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้ก็ เหนื่อยเหนื่อยทำนั่น คือบางทีตัวท่านมีเพียงคนเดียวอะไรอย่างนี้ อันนั้นก็ต้องทำ อันนี้ก็ต้องทำ คนเดียวทำสารพัดอย่างนี้มันก็เหนื่อย ทีนี้ พอถึงช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ทที่ท่านเร่งงานทำคนเดียวนั้น ผลตอบแทนสูงงานมันสร้างเงินให้กับท่านได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้เป็นปลื้มใจมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน สำหรับการเงิน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ การเงิน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ นอกจากการเงินมาจากผลงาน มาจากงานแล้ว ท่านก็ยังมีโชคลาภการเงินจากช่องทางอื่นอีกมากมายนะคะสะพัดมาสู่ตัวท่าน การเงินจากช่องทางนั้น การเงินจากช่องทางนี้สะพัดเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา หรือบางท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การท่านก็จะพอมี โชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าดวงการเงินช่วงเดือนเดือนนี้ถือว่าแจ่มใสดีมากๆ ไม่ได้มีเงินเป็นก้อนเข้ามาทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มใจโดยเฉพาะ เงินในการงานได้เห็นชัดเจนมาก ในการงานท่านวางเป้าหมายใดในการงาน เพื่อที่จะได้ผลตอบแทน ท่านก็จะสำเร็จในการวางเป้าหมาย งานที่ท่านวางเป้าหมายมันก็จะทะลุเป้าแล้วท่านก็จะมีโชคลาภก็จะได้เงินมากมายเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ ต่อไปมาดู เรื่องแห่งความรักนะคะสำหรับความรักแล้ว ก็มีดีและไม่ดีนะครับแต่แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ สำหรับคนโสดแล้วช่วงเดือนตุลาคมนี้ ก็ถือว่าความรักดีเพราะว่า จะมีคนมารักมาชอบจะมีคนมาขายขนมจีบนะคะ ดังนั้นความรักที่เข้ามาก็เริ่มเป็นการเริ่มต้นก่อตัวที่ทำความรู้จักกันแล้วก็มีความ เข้าใจกันมันจูนกันได้ดังนั้นก็ก็จะมีการพัฒนาความรักจากเริ่มต้นทำความรู้จักกันก็จะมีการพัฒนาความรัก ไปเรื่อยๆจนไปสู่ขั้นที่ว่าได้เป็นคู่รักกันนะคะ ได้ถึงขั้นว่าได้เป็นคู่รักกันแต่ถ้าว่า มันอาจจะยังไม่ลงได้ลงเอยมั่นหมายหรือว่าแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เพียงว่า มันจะเป็นอยู่ในแค่รูปแบบเป็นคู่รักนะคะจะเป็นในรูปแบบนี้ ที่มาดูความรักสำหรับ คนที่มีครอบครัวหรือว่าเป็นสามีภรรยา ให้ระวังให้มากๆเลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ที่แม่หมอว่าให้ระวังนั้นก็คือ มันจะมีเรื่องราว ขัดแย้งกันเกิดขึ้น มีเรื่องราวไม่เข้าอกเข้าใจกัน มีการ มองกันในแง่ลบมองไปในทางลบ มีการ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน นะคะนี่แหละจุด สามีก็มีความรู้สึกว่า ไม่ไว้ใจภรรยาภรรยาก็มีความรู้สึกว่าไม่ไว้ใจสามีเพราะว่าต่างก็สังเกตดูพฤติกรรม ของกันและกันแล้ว เหมือนเหมือนคล้ายๆว่า ทั้งอ่าอ่าจะแต่ละมันเหมือนว่า ต่างก็ มีรักที่ปกปิดกันเอาไว้แสดงให้ซึ่งกันและกันได้รับรู้ และด้วยความเป็นจริงแล้ว ตามพื้นฐานดวง ท่านทั้งสองก็ มีรักแทรกเข้ามาอยู่เหมือนกัน และรักแทรกที่เขามาเข้ามานั้น ท่านก็ได้ปกปิดเอาไว้นะต้องปกปิดเอาไว้เป็นความลับไม่เปิดเผยนะคะ ดังนั้น สามีก็มีความรู้สึกว่าระแคะระคายภรรยา ภรรยาก็เช่นกันรู้สึกว่าระแคะระคายสามีดูพฤติกรรมแล้วมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เป็นเหมือนเดิม ดังนั้นต่างก็สังเกตพฤติกรรมซึ่งกันและกันพอสังเกตไปสังเกตมามันเหมือนคล้ายๆเหมือน ความลับนี้มันจะถูกเปิดเผย แล้วความลับมันก็เปิดเปิดถูกเปิดเผยจริงๆนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตทะเลาะเบาะแว้งกัน จนเหมือนว่า จะได้หันหลังให้กัน เคลียร์กันยังไม่ลงตัว อยากจะเลิกลากันนะมันจะเป็นทำนองนี้ แต่เอาไปเอามาสรุปแล้ว สุดท้ายแล้ว ว่าจะเลิกกัน มันก็ไม่ได้เลิกกัน เหมือนว่า เดินจากกันไปก่อนสักระยะหนึ่ง เงียบไม่สื่อสารกันไม่ติดต่อกันไม่เชื่อมโยงกัน พอนานระยะเวลานานไปหน่อยแต่ก็ภายในเดือนตุลาคมนี่แหละ ปรากฏว่า ทั้งสามีและภรรยา ก็มีความรู้สึกว่า ถวิลหากันคิดถึงกัน พอมีอาการอย่างนี้แล้ว มันก็เลยขาดกันไม่ได้ เพราะมันถวิลหากันคิดถึงกันไอ้ดังนั้นไอ้ปากบอกว่าจะเลิกมันก็เลิกไม่ได้นะคะทั้งสองคนนั่นแหละสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วเรื่อง ภยันอันตรายใดๆก็ไม่มีเข้ามากล้ำกายนะคะสุขภาพยังแข็งแรงดี แต่มันมี ปัญหาเรื่องตัวท่านนี้รู้สึกว่า เซ็ง เซ็งชีวิตเซ็งเซ็ง เซ็งให้คู่รักของตัวเองนั่นแหละไม่ใช่เซ็งเรื่องอื่นหรอก เซ็งเรื่องคู่รัก มันไม่ได้ดังใจดังหวัง พูดกันก็ไม่รู้เรื่องคุยกันก็ไม่รู้เรื่องแล้วยัง มีการมองกันในเรื่องออกนอกลู่นอกทางนั่นแหละก็เลยเบื่อหน่ายก็เลยเซ็งนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ เรามากล่าวโดยสรุปแล้วกัน ท่านที่เกิดในราศีเมถุนช่วง เดือนตุลาคมนี้ มาดูสิ่งที่ดีก่อนสรุปสิ่งที่ดีนั่นก็คือหนึ่ง การเงินดีที่หนึ่งเลย สอง การงาน การงานก็ดี ทะลุเป้าหมายที่วางไว้ ดีงานเงินนะคะ แต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือความรัก นะคะจะเป็นอย่างนี้ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ การทำนายนี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งโดยตรงนะคะ ดูเป็นภาพรวมนี่มันก็แม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ดังนั้น หากแม้นว่าใครต้องการที่อยาก จะตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของเราโดยตรงแล้วมันจะยิ่งแม่นยำฉมังนะคะเพราะว่า เมื่อท่านมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอแล้ว แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ และท่านก็สามารถที่จะ หยิบเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเองท่านสามารถที่จะ จูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์เลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเองได้ญาณสัมผัสเองแล้ว ผล คำตอบออกมาก็จะแม่นยำยิ่งนักนะคะ หรือหากท่านใดไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรและให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ โทรมาก่อนนะคะ แอดไลน์มาแล้วโทรมาก่อนนัดวัน วันเวลาที่จะดูกัน แล้วเราก็ดูกันทางออนไลน์โดย แม่หมอจะเปิดกล้องวิดีโอท่านก็เห็นแม่หมอแม่หมอเห็นท่าน แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเองเพราะว่าเมื่อท่านเข้ามาดูกับแม่หมอนี่มันจะเกิดเป็นพลังบวกเป็นพลัง พิเศษอย่างหนึ่งท่านจะสามารถจูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์ได้สำเร็จสำเร็จผลแล้วก็ จะมีญาณอย่างรู้มีสัมผัสพิเศษซิกเซนเลือกไพ่ใบที่เป็นจริงตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านแล้วก็จะถูกต้องแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ สำหรับค่าครูนั้น แม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาทนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบการทำนายไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนะคะก่อนจากไปก็ขออวยพรให้ทุกท่านนี้จงมีความสุขโชคดีนะคะ บ๊ายบาย